กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อาพบเจอกันเสาร์ของวันหวยออกครับมื้อนี้ วันที่สิบหกธันวาคมครับ สองพันห้าร้อย หกสิบแปดวันอังคารครับมื้อนี้อ่ะเสาร์นี้ ตอนนี้เวลานะครับ อ่ะห้านาฬิกา เจ็ดนาทีตีห้าเจ็ดนาทีครับ มาพบมาเจอกันกับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ มื้อนี้เอาจะได้ก็ขอให้เป็นเสา แห่งการรับโชครับลาภกันนะครับให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันเสาร์นี้ นะครับตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าแอดวิไลนะครับเมื่อคืนนี้ ช่วงบ่ายสองโมง นะครับ เดินทางไปจังหวัดอุดรนะครับไปร่วมงานทำบุญอุทิศส่วนกุศล ทาง อำเภอหนองหาน ช่วงแรกก็เริ่มบ่ได้ทำคลิปฝาก เอฟ ซี นะครับเดินทางไปจังหวัดอุดรธานี ไปร่วมทำบุญงานอุทิศส่วนกุศลนะครับ มาในเช้านี้ <coughs> นะครับเช้าวันหวยออก ที่แอดวิไลเกินไว้เมื่อวานนี้นะครับจะมีตัวเลขแนวทางมาฝากกัน เป็นซองจากลพบุรีนะครับซองลางจากลพบุรี นะครับเป็นแนวทางสายงานของชบาส่งมาให้นะครับ อ่ะเสาร์นี้มื้อนี้นะครับแอดวิไลจะมีตัวเลขมาอัปเดตให้ติดตามกัน หลังจากซองล่างจากลพบุรีนะครับจะเป็นตัวเลขแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดี นะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับ สำหรับเสาร์นี้ อากาศ <coughs> ขออภัยนะครับอากาศก็เย็น เย็นอยู่นะครับบ่มีลมนะครับช่วงเสาร์นี้ ถือว่าอากาศเย็น สำหรับ ทางด้านซุ้มเสียงนะครับ <coughs> ยังมีอาการเจ็บคออยู่นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้มือนี้ แอดวิไลก็ถือตีห้านี่ถือว่าแอดวิไลมาผมมาเจอเว็บซี่สายในจักหน่อย นะครับตามปกติแอดวิไลจะมาช่วงตีสี่ กว่าเสาร์วันหวยออกนะครับ ร่างกายตอนนี้ก็ถือว่าบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปได้ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับ <coughs> อ่าครับ ซองล่าง จากลพบุรีนะครับ สบาส่งมาให้นะครับ ช่วงแรงๆบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี นะครับ ติดธุระ ซองล่าง ซองล่างลพบุรีนะครับ ซองล่างจากลพบุรี สิบหก นะครับเสาร์วันหวยออก สิบหกธันวาคมแป๊บเดียวนะครับเดินทางมาถึงครึ่งเดือนแล้วนะครับ อีกบ่กี่วัน ก็จะเข้าสู่ พุทธศักราชใหม่นะครับนั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ มาเบิ่งกันนะครับเป็นล่างอย่างเดียว เขียนมุมนี้อีกนะครับ เป็นล่าง ช่วงพูดคุยทำข่าวทำข้าวกัน เอฟ ซี คงเตรียมสมุดปากกาไว้แล้วนะครับ สำหรับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ มีแค่สี่ชุดนะครับ เลขวิ่งสองตัวมีแค่สี่ชุดนะครับ เริ่มจากเลขวิ่งกันเลยนะครับ ครับวิ่งมาที่ หนึ่ง กับห้า นะครับหนึ่งกับห้า จับคู่นะครับ จับคู่ <coughs> จับคู่มี สองหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง สี่คู่นะครับ นี่คือซองล่างจากลพบุรีนะครับสายงานของชบา เพิ่นส่งมาให้นะครับ คุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอกัน นะครับ อ่ะ แอดวิไลลงให้นะครับลงให้วันที่สิบหกคือเสาร์วันหวยออกกันนะครับ ลงให้เช้าวันหวยออก ลงให้วันที่ สิบหกนะครับมื้อนี้ เสาร์วันหวยออกกันเลย อ่ะครับสิบหกธันวาคม ครับ อ่ะขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ ซองล่างจากลพบุรีนะครับสิบหกธันวาคมหกแปดล่างอย่างเดียว วิ่งหนึ่งกับห้าครับได้หนึ่งกับห้าวิ่งสองตัวหนึ่งกับห้า จับคู่มีสี่คู่ครับ สอง หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ตัวเน้นๆนะครับเป็นซองล่างจากลพบุรีนะครับสายงานของชบา พารวยเพิ่นส่งมาให้ นะครับอ้าวขอกราบขอบบุญขอบคุณชบา ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ฝาก เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคนะครับ อามือนี้ขอให้ เอฟ ซี มีโชคกันแน่นอน นะครับ หลังจากคลิปนี้แล้ว <coughs> แอดวิไลจะขอตัว นะครับ จิบน้ำอุ่นก่อนนะครับระบบเสียง <coughs> ยังบ่ชัดเจนนะครับ อืมเป็นยังข้อหนืดๆอยู่ นะครับจะขอจิบน้ำอุ่น นะครับเอาดูแลรักษาสุขภาพให้ดี นะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวลมนะครับบางพื้นที่มือสองสามวันที่ผ่านมามีฝนนะครับ มีฝนตกนำอย่างไรก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี สำหรับคลิปนี้นะครับเสาร์นี้จากลากันไปจาก ซอง ลพบุรีนะครับซองล่างจากลพบุรีคลิปหน้านะครับจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีบนล่างแอดวิไลจะสรุปร่วมกันเลย เพราะว่าเป็นเสาร์วันหวยออกแล้ว จากลากันไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ